แสดงนะคะกล้ามใหญ่มาก
วัว
อ้ำอธิชาตินะครับ
อ่านึกว่าพี่บินบรรลือ
ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ฤทธิ์กล้ามใหญ่
คู่นี้เนี่ยนะคะก็บอกว่าก่อนหน้านี้เพิ่งควงกันออกงานสุดหวานให้ได้
<laughs>
ฮะ
ชมกัน
นี่ไงนี่ไง
ล่าสุดค่ะเออตอนแรกควงไงก็ใช้ข้อศอกควงกันใช่ไหม
อืม จ้า
ตอนหลังล่ะ
อันนี้เขาบอกว่าใช้เกี่ยวก้อย
อ๋
เออ
เอาก้อยเกี่ยวกันเนี่ยออกงานกันอีกรอบหนึ่ง
อ ก็ออกงานกันหลายงานนะมาเนาะอืม
ใช่อันนี้ก็เลยมีข่าวเมาส์ว่าตอนนี้ค่าตัวของทั้งคู่เนี่ยพุ่งสูงปรี๊ด
ว้าว
โอ้โหเสียงแหลมมากสูงปริส
นั่นไง นั่นไง ก็เลยอยากรู้ว่าไม่รู้ว่าจะรีบเก็บเงินเตรียมมีข่าวดีหรือเปล่านะคะ
อ่า
เดี๋ยวต้องให้ชี้แจงให้ฟังยังยังไม่พอ
เหรอ
โอ้มีหลาย
เดี๋ยวไม่ซื้อเราจะแถม
เหรอเหรอ
เรื่อง
โอ้ตายตายอยากจะโทรมา
ให้อีก
เออ
ตอบเร็วๆ
<laughs> รวมถึงเรื่องของเพื่อนซีอย่างดีเจมดดำเอ้าซีกับพี่อ้ำ
อ่าเขาเสียพี่อ้ำ
ค่ะซึ่งตอนนี้มีข่าวเกาเหลาให้เกาหัวอยู่บ่อยๆคือว่าเขาไม่ใช่ว่ามดดำเกาเหลากับอ้ำนะ
อ๋อ
แต่มดดำไปเกาเหลากับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องปวดหัว
อ๋อคนนู้นคนนี้อืม
หนุ่มอ้ำจะมีคำแนะนำหรือให้กำลังใจเพื่อนซีบ้างหรือไม่ไปฟังกันเลยค่ะ
จ้า
ครับ
ค่าตัวเลยอัพขึ้นจริงหรือเปล่าคะพี่
ไม่ไม่หรอกครับก็จริงๆก็เดทปกติตามความเหมาะสมมากกว่าพามามาดูมาเที่ยวซื้อของตกแต่งบ้านอันนี้เป็นเรื่องของว่าจะต้องเรทราคาอะไร double เท่าไหร่ครับ
สนิทกับครอบครัวพี่อ้ำมากขึ้น
แบบมีน้องสาวกับพี่สาวเงี้ยก็คือเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะแล้วเขาก็มีลูกทั้งสองคนอย่างเงี้ยค่ะที่เราเราชอบเด็กไงคะเราก็เออได้เล่นกับน้องเล่นกับหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่แบบก็เป็นเรื่องที่ดีอะค่ะ
พี่อ้ำมีเร่งๆแบบแต่งงงแต่งงานหรือมีครอบครัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านผมมันไม่เคยเร่งหรอกมีแต่พี่ๆกันเนี่ยแหละเร่ง จริงๆไม่เคยเร่งมันก็ละมันก็แล้ว
โอ้
โอ้ยโอ้ยมันก็แล้ว
เซลงงังเลยนะ
เซลงงังเอาเป็นว่าผมมีคำตอบของผมในใจดีกว่าเพราะบางทีถ้าเกิดแบบตอบว่าแบบพร้อมหรือไม่พร้อมยังไงคนก็อาจจะไปตีความได้ก็ให้มันมันมันเป็นไปตามปกติที่ที่มันจะเป็นดีกว่าคือทั้งผมทั้งคุณนัทก็เป็นเพื่อนกับคุณมดดำอยู่แล้วซึ่งสนิทกันมีอะไรก็จะคุยกันตลอดอยู่แล้ว
แบบเกาเหลากับพี่กิจนี่มีส่วนแบบให้คำปรึกษาเขาไหม
ที่มันเป็นเรื่องรายละเอียดของของเพื่อนกันหรือความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานกันซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ไม่ได้ไปก้าวก่ายหรืออะไรก็ให้มันเป็นเรื่องของเขาส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องแบบอยากมีคู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาปรึกษามากกว่า
อ๋อฮะ